โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับ นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม DeathlyStillness นะครับผมซึ่งเป็นเกมซอมบี้ที่เรียกได้ว่า ดีโคตรๆนะครับผมเป็นเกมของทางจีนอีกแล้วนะ ที่ อาจารย์ของคนจีนเนี่ยเขาได้สอนนักเรียนสร้างนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นผู้สร้างแค่คนเดียวเลยซึ่งเกมมันก็ออกมานานแล้วนะครับผมแต่ว่า วันนี้เนี่ยเรามาถ่ายให้ดูกันว่า คนสร้างคนเดียวจะสู้เกมค่ายฟอร์มยักษ์ได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันยากมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไป let's go โอเค มา ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมเบต้าเนาะซึ่งมันออกมานานแล้วนะครับผม ก็เห็นได้ว่าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะโอ้โห อ้อและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมตัวละครที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นตัวละคร mod ที่ในเกมเขามีให้เนาะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ ฆ่าซอมบี้30ตัว แล้วคลิกเล็งแบบไอ้นั่นยังไงอะ ไม่ได้เหรอ โอ้โหเปิดกระเป๋าได้ด้วย ผมว่าเอาแล้วแหละอันนี้โอเคอันนี้ full auto semi โอเคเข้าใจละมา ภารกิจเราก็คือต้องกำจัดซอมบี้30ตัวนะครับผม แต่ที่ผมสงสัยคือมันเล็งแบบไอ้นั่นไม่ได้เหรอ ปกติเกมแนวนี้มันต้องเล็งได้สิ เราเก็บไปทีละตัวนะครับผม คือซอมบี้เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดุร้ายนะ คือ มันไม่ได้เดินธรรมดานะครับ <laughs> คือมันวิ่งอ่ะ คือซอมบี้เกมเนี้ยมันวิ่งนะครับผม เราก็ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไป จึ๊บ เดี๋ยวผมว่าผมใช้ semi ดีกว่า โอ้ยยิงไม่โดน โอเค คือเกมเนี้ยผมว่ามันดีอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าตัวละครอ่ะมันทำมาดีมากแล้วก็ทำมาได้ smooth มากนะครับผม ซอมบี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนี่ย เราต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ เฮ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ตายยากซะด้วย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันมีระบบรูทของไหม ไม่มีเหรอ ระบบรูทของ ตามศพซอมบี้ คือเรื่องกราฟิกผมว่ามันทำมาดีนะ นี่แน่ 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 อุ๊ย ไม่โดน นี่แน่ เอาละ อีก8ตัวข้างในครับ คือ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เกมหนึ่ง คือเอาจริงนะครับผมท่านผู้ชม คือถ้าเกมเนี้ย มันทำมาในรูปแบบของเกมLeft 4 Dead อ่ะ ผมว่ามันน่าเล่นโคตรๆเลยเกมเนี้ย ว่าด้วยที่ว่าระบบการยิงของมันกับไอ้ นี่มันไม่มี recoil อะไรเลย <laughs> คือมันไม่มีกระสุนย้อยไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่ครับผม ผมว่า ผมมองแล้วมันค่อนข้างโอเคนะ ผมว่า เนี่ยคือผมยิงไปอย่างเงี้ยกระสุนมันตรงดิ่งเลย เรียบร้อยครับ จบภารกิจแรก อันนี้คือด่านแรกนะครับผม ใช้เวลาไป 4 นาที เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ไป let's go โอเค มา ด่านต่อไปเป็นป่านะครับผม ซึ่ง โอ้โห ด่าน มันเป็น ด่านหมู่บ้านร้างในป่า ภารกิจคือยังไง ขอดูหน่อยซิ โอเค ฆ่าซอมบี้ 50 ตัวเหมือนเดิมนะครับผม ก็อย่างที่บอก โอ้โห ถ้าอาจารย์ทำได้ขนาดนี้เนี่ย ผมว่าอาจารย์ไปสร้างเกมอื่นแล้วไปทำแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แนวเอาชีวิตรอดแบบ เกมอื่นอะ ที่แบบไม่ใช่จากซอมบี้อะไรแบบเนี้ย ผมว่าโอเคเลย เอ้า กระสุนบั๊กเหรอ ทำไมผมยิงไม่โดนสักทีเนี่ย เปลืองกระสุนนะเนี่ย แล้วคือรายละเอียดในบ้านมันทำมาดีมากเลยอะ อาจารย์คืออาจารย์แกตั้งใจทำมากอะครับ ผมบอกเลยนะ อุ๊ย มีกระสุน อ๋อ มันจะ drop ตามด่าน โอเค เข้าใจละ เราต้องค่อยไปนะครับผม เอ้ย ซัดมัน โอ้โห เตะโดน headshot ด้วยเหรอ อ้าว stamina หมด คือว่า เล่นยากละ stamina มีหมด ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เวลาตรงเวลาเตะนี่ผมต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิมละ ต้องพยายามยิงหัวตัวละนัด ไม่งั้นเล่นยาก โอ้โห ไม่ใช่ตัวละนัดละ อันนี้ตัวละ3นัดละ ผมตีเอาก็ได้ครับ ไม่เป็นไร โอเค ไหวอยู่ ชิวๆ แค่นี้ชิวๆ โอ้โห มีตัวใหญ่ด้วย เฮ้ย เสียงอะไร ต้องคอยไปครับ ใครมาแว่อะไร ฮะ แว่ทำไม อุ๊ย ไม่โดน ใคร มาทำไม เกมนี้ต้องฟังเสียงดีๆนะครับผม เฮ้ย ในบ้าน เห่าทำไม จะเห่าทำไม ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยว รู้สึกว่ากระสุนเริ่มร่อยหรอแล้วผมต้องเข้าบ้านแล้วมั้งเนี่ย อีก20กว่าตัว ไปอยู่ไหนเนี่ยถามจริง ต้องมองบน เวลาขึ้นบ้านอะไรแบบนี้ผม ต้องพยายามแบบ ดูให้ดีอ่ะ เผื่อมีซอมบี้บนบ้านนะครับผม แล้ววิ่งไม่ได้ด้วยนะ ถ้าวิ่งปุ๊บซอมบี้รู้ทันทีเลยอ่ะ เอ้ย นี่ไง โอ้โห 3ตัว โอ๊ย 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 โอ้โห คือซอมบี้ตัว ผม อย่างที่บอกนะครับผมว่า ซอมบี้เกมนี้โคตรโหด คือมันไม่ได้เดินอ่ะ มันวิ่งอ่ะ ถ้ามันเดินผมจะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่มันวิ่งนะครับผม มันเป็นซอมบี้ที่วิ่งได้ ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย โอเค เก็บมา ถ้าอาจารย์ทำมาแบบ ผมเล็ง holo ได้เนี่ย จะดีมากเลยนะครับ แต่นี่มันอ๋อเล็งได้นี่หว่า แล้วก็ไม่บอกโถเอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรขาวๆแวบๆด้วย <laughs> โอเค เล็งได้ก็ไม่บอกโถเอ้ยก็ปล่อยให้ผมเล็งแบบไอ้นี่ตั้งนาน เฮ้ย หมดแม็ก เล่นซะหมดแม็กก็ดี ระบบแบบ DC ปะขึ้นมาไม่ได้ปะ ขึ้นได้นี่หว่า โอ้ยใครว่าขึ้นไม่ได้ โอ้โหตัวใหญ่โอ้2ตัวด้วย ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าไม่ได้ละ ต้องฟูละ คือเกมนี้มัน เล่นยากมาก โอ้โหฟูก็เอาไม่อยู่ครับเดี๋ยว โอเค เหลืออีก7ตัว ค่อยยิงครับ โอเค เฮ้ยจืบ เสียดายมันไม่มีระบบปีนอะ มีระบบปีนปะ ไม่มีนะครับผมถ้ามีระบบปีนด้วยจะดีมากเลย <laughs> ต้องเข้ามาในบ้าน หาของแบบเหลืออีก5ตัว กระสุน100 นัด5ตัว ก็น่าจะไหวอยู่มั้ง พออยู่เซมิมา อยู่ไหนอ่ะอีก4ตัว อีก4ตัวอยู่ไหน กระสุนมันให้มาเยอะจริงนะเนี่ยโอ้โห อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ใครอยู่หลัง ใครข้างหลัง เมื่อกี้ใครอยู่ข้างหลัง โอเคฝั่งนี้เคลียร์ นี่ไง ถ้าผมเล็งอย่างนี้ได้ตั้งแต่แรก ไม่ยากนะครับผม เฮ้ยโย ฮะยิงกระจกไม่แตกหมายความว่าไง โอ้โอตัวใหญ่ เดี๋ยว semi full auto เลย นี่ full auto <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวอีกสองตอนเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะครับผมคือมันเหลืออีก 2-3 ด่านเนาะ เดี๋ยวEP หน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผมซึ่งนี่ก็ปาไปเกือบ15 นาทีแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ